สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับร้านแมดเวกนะฮะหรือร้านแมดด็อกของเรานั่นเองนะครับผม สอบถามกันนิดนึงฮะอันนี้อาสามาทำอะไรครับคุณโต๊ดครับผม
มาทำโช้คครับซีลโช้ครั่ว
มันอาการเป็นยังไงเนี่ยซีลโช้ครั่วเนี่ย
สังเกตได้ง่ายๆมันจะมีตัวน้ำมันตรงนี้เป็นคราบ
อ๋อไอ้น้ำมันนี่คือน้ำมันจากโช้คใช่ไหม
น้ำมัน จากโช้คครับเป็นน้ำมันโช้คที่ซึมออกมาเพราะว่าซีลเขาเรียกซีลรั่วข้างในเนี่ยน่าจะมีสนิมขึ้นเต็มเลย
อ๋อ
จากที่ดูแล้วก็
คือแบบว่าสนิมนี่มันเกิดจากอะไรคือแบบเกิดจากการใช้งานอะไรอย่างงี้ป่ะ
การใช้งานด้วยครับแล้วก็อายุการใช้งานของตัว
อันนี้แตกสองข้างเลยป่ะ
ใช่ครับแตกสองข้างเนี่ยฮะข้างนี้น่าจะเห็นชัด
อ๋อนี่ไง
ใช่เยิ้มๆเลย
แล้วสมมุติว่าถ้าซีลมันแตกเนี่ยอาการจะเป็นไงหน้ามันก็แบบวู้วู้วู้ไม่มีโช้คเหรอ
หน้า เขาเรียกโช้คย้วยโช้คย้วยแล้วก็ถ้าดูง่ายๆคือเนี่ยมันมีน้ำมันปกติจะไม่มีน้ำมันมันจะไม่ลื่นถ้าเช็ดปุ๊บก็จะหาย
อ่า
มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวเนี้ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกซีลกันฝุ่นอายุการใช้งานมันนานพอมันนานเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มแตกพอแตกเสร็จปุ๊บทั้งฝุ่นทั้งน้ำอะไรมันก็ลงไปได้พอลงไปได้มันก็ขึ้นสนิมพอมันขึ้นสนิมซีลน้ำมันก็แตก
อ่า อ๋อโอเคเห็นภาพแล้ววันนี้ก็คือเราก็จะถอดเปลี่ยนโช้คแล้วก็อัดน้ำมันใหม่ป่ะ
ใช่ อัดน้ำมันใหม่ครับเปลี่ยนซีลน้ำมันซีลกันฝุ่นซ้ายขวาแล้วก็อัดน้ำมันใหม่
อ่า แล้วอย่างน้ำมันโช้คเนี่ยเขามีอายุการใช้งานไหม
มีครับจริงๆแล้วตามสเปคคือประมาณ 10,000 ถึง 20,000 โลมันอยู่ที่การใช้งานใช่ถ้าใช้งานหนักๆแบบว่าบัมเยอะๆขี่แบบว่าถนน
10,000ถึง 20,000 แบบตุกตักตุกตักถนนอ่ะเอาง่ายๆว่าเหมือนขี่รัตนาธิเบศร์ทุกวันแล้วกัน
ใช่ครับ
ถนนแบบเป็นหลุมเป็นบ่อ
มันก็จะ มีอาการแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนจะทำต่อเมื่อซีลแตกแต่จริงๆแล้วสักผมแนะนำสัก
อ๋อ
15,000น้ำมันโช้คมันกำลังดี 15,000 มันจะได้ performance ของรถที่ขี่แล้วรู้สึกดี
อ๋อ
ไม่ใช่ขี่แล้วแบบว่าเอ้ยรถแบบว่าขี่ไม่ดีนู่นนี่นั่นก็เพราะ
เอ้ยแล้วของทางร้านแมนูเอ็กนี่ ใช้น้ำมันโช้คยี่ห้ออะไรครับผม
เป็นโมตุนครับผมใช้โมตุน
อ๋อใช้โมตุนเลย
ใช่ครับใช้โมตุนเบอร์ 20
ก็คือจะดีกว่าน้ำมันเดิมติดรถหรือเปล่าอะไรไง
ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ feeling ว่าคนชอบแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เบอร์ 20 เพราะว่าความหนืดเขาจะเยอะกว่า
อ๋อ
พอความหนืดเยอะกว่ามันก็ได้ feeling ที่ว่ารถมันจะไม่ดีดเรา
รถจะไม่ดีดคือขับแล้วมันจะไม่กระแทกมืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ประมาณนั้นครับมันจะหนึบถนนมากกว่าครับ
อ๋อเป็นที่ feeling นะแต่ถ้าสมมุติแบบว่าเฮ้ยลูกค้าอยากได้น้ำมันโช้คที่เป็นตัวอื่นนอกจากโมตุนเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับก็มีพวกปูตุไลมี YSS มี Öhlins แต่ Öhlins ส่วนผมเซ็ตแล้วไม่ค่อยเข้ามือก็เลยใช้เป็นโมตุนปูตุไล
อ๋อ
YSS 3 ตัว ส่วนใหญ่แต่ว่า
ประมาณนี้
โมตุนจะถนัดที่สุด เพราะว่าเซ็ตง่าย
อ๋อแล้วใช้เวลานานไหมเออหลายคนอยากรู้
เซ็ตง่าย ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วแต่คันบางคันเจอ ยากๆแบบซีลไม่ออกน็อตไม่ออกอะไรอย่างนี้ก็ใช้เวลาหน่อย
อ๋อ
เร็วสุดที่ผมเคยทำประมาณ40นาที
โอ้โหก็นานอยู่ดีนะก็ตีซะว่า 1 ชั่วโมงแล้วกัน
ก็นานครับนาน ใช่ครับประมาณ1 ชั่วโมง
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ราคาจริงๆมันจะอยู่ที่ซีลโช้คด้วยว่า ซีลโช้คแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันราคาจะต่างกันคาวาก็จะแพงหน่อยยามาฮ่าฮอนด้าจะถูกหน่อย ใช่ครับเบสิกอย่างคันนี้ยกอย่าง R3
นี่อา
ก็จะจบอยู่ที่ประมาณ 2,000 รวมค่าแรงรวมน้ำมันรวมค่าซีลรวมทุกอย่างแล้ว
อ๋อจริงๆมันแพงเนี่ยมันแพงที่น้ำมันแพงที่ซีลแพงที่อะไรหลายๆอย่างนะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าทำกับผมอะผมก็จะเลือกได้อย่างสมมติว่าทำไปปุ๊บมันจะเป็นเหมือนการเซ็ตโช้คในตัวถ้าทำไปไม่ชอบไม่โอเครู้สึกแข็งไปอ่อนไปกลับมาได้เดี๋ยวผมแก้ให้
อ๋อ
แก้ก็จะไม่นานแป๊บเดียวประมาณ5
อ๋อ
นาที 10 นาที ใช่ก็จะได้
อ๋อ
feeling ที่ตัวเองชอบ
ถอดเยอะไหมเนี่ย
เยอะครับก็ถอดชุดหน้าหมดเลย
ถอดชุดหน้าหมดเลยคือรื้อ fairing ทุกอย่างหมดเลย
fairing ไม่ถอดครับจะถอดพวกบังโคลนหน้า โช้คหน้าเอาโช้คเอาล้อออกเอาอะไรออก
อ๋อโอเคก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ อ่า
แรงแรงแรง แรงฮะร้านกระบะข้างๆถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะฮะรู้อยู่อุบลนะเพื่อนกันโอเคต่อ ก็ถอดประมาณชุดหนึ่งก็เป็นชุดหน้าไปนะ
ใช่ครับชุดหน้าทั้งหมดเลย
โอเคแล้วแต่ราคาอยากรู้ก็สอบถามมานะ
ใช่แต่อย่างตัว R3 อะครับผมเผื่ออยากทำเองเผื่ออยากทำเองมันจะมีน็อตตัวนี้
ไหน
น็อต2ตัวนี้
ตอนพิเศษอ่ะ
เครื่องใช่เครื่องมืออาจจะต้องถึงหน่อยเพราะว่ารูดง่ายผมเคยรูดแล้วลงกลึงเท่านั้น <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ผมทำบ่อยแล้วก็จะมีเครื่องมือ ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่า
อ๋อ
มันขันยากครับมันแน่น
แต่เนี่ยเห็นป่ะน็อตไม่เป็นดาวเว้ย
ใช่น็อตเป็นดาว ก็จะยากหน่อย
อ๋อนี่คือถอดชุด fairing ชุดหน้าก่อน
ใช่ครับตอนนี้เมื่อกี้ผมคลายแผงคอล่างคลายไว้ แล้วก็ถอดบังโคลนหน้าเดี๋ยวถอดปั๊มถอดล้อออกครับ
อ๋อก็เสร็จแล้วเพราะถ้าสมมติถอดล้อออกปุ๊บก็ดึงโช้คลงได้เลยถูกป่ะ
ก็ใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่าถอดแค่นี้เองนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูตอนเซ็ตเสร็จดีกว่าว่าหน้าตาออกมาแล้วจะเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวขย่มโช้คให้ดูก่อน
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่เอารถล้มไม่เอานะ
ไม่ลบไม่ลบโช้คเดิมจะย้วยส่วนปุ๊บแล้วก็จะแบบ เดี๋ยวผมเอา stand ลงให้ดูความย้วยของมัน อย่างอันเนี้ยน้ำมันไม่มีก็จะเป็นแบบดึง ดึง มันจะย้วยครับ
เออมันดึงจริงๆนะ
ใช่ครับจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันย้วยเลย
เออเออว่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ นะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนเซตนะครับตอนทำว่าแบบไหนอะไรยังไงครับ
ได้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 